สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้สามารถนะครับสามารถพาทุกท่านนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ ก็ที่ดินของเรานะครับ ที่ดินติดริมน้ำนะครับ วันนี้นะครับอัปเดตนะครับ อัปเดตหน้าแปลงนะครับ ก็วันนี้ลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ ที่แปลงหกนะครับ แปลงหกบ้านสวนวิวเขาสาริกานะครับ ก็ทำบ้านอ่านี่ครับสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้านะครับ ดูด้านหน้ากันนะครับ อ่าฝั่งตรงนี้ฝั่งตรงนี้ อันนี้คือด้านหลังของแปลงนะครับ ด้านหลังของแปลงของลูกค้านะครับ ติดริมน้ำนะครับ แปลงนี้แปลง เอ หก นะครับ เอ หก ก็ อ่า นี่ครับ สร้างบ้านสวยๆตรงนี้เลยนะครับ นี่ก็แมคโครนะครับแมคโครขุดนะครับขุดเพื่อจะวางถังนะครับ ระบบน้ำน้ำเสียนะครับ ระบบน้ำทิ้งนะครับ นี่ครับ แปลงนี้ ทำบ้านสวยเลยนะครับ แปลง เอ หก นะครับ แปลงนี้ เอ หก ครับ บ้านสวยๆนะครับ ส่วนท่านลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ อยากได้บ้านสวยๆตรงนี้นะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ โปรโมชั่นพิเศษของเรานะครับ ก็มีแปลงใหญ่ๆอยู่หนึ่งแปลงนะครับ แปลง เอ ห้า นะครับ แปลง เอ ห้า ก็อยู่ติดกับแปลง เอ หก นี่เองนะครับ นี่นะครับ แปลง เอ หก อยู่ใต้ต้นตะบกนะครับ นี่ครับ แปลงนี้สวยเลยนะครับ ส่วนแปลง เอ ห้า นะครับ เอ ห้า อยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ ทางนี้นะครับ เอ ห้า นะครับ ก็ขนาดพื้นที่หนึ่งไร่กว่าๆนะครับห้าสี่ร้อยห้าสิบสามตารางวานะครับ แปลงนี้นะครับนี่ นี่นะครับ จากธงแดงตรงนี้นะครับ ธงแดงนี้ไปถึงธงแดงตรงนี้นะครับ หน้าแปลงนะครับ ไฟฟ้าประปามีพร้อมเลยนะครับ แปลงนี้สวยนะครับ แล้วก็นู่นด้านหลังนะครับ ยืดไปถึงตรงนู้นนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็เป็นแปลงใหญ่ๆเลยหนึ่งไร่กว่าๆนะครับ ด้านหลังติดริมน้ำนะครับธงแดงๆสะบัดสะบัดอยู่นะครับ นี่ครับ อ่าส่วนแปลงเล็กๆนะครับ แปลงเล็กๆเลยมีว่างหนึ่งแปลงนะครับ เอ สี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะครับ ส่วนแปลงนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษเลย โปรโมชั่นพิเศษเลยแปลงนี้นะครับ ก็แถมบ้านน็อกดาวน์เลยนะครับ แถมบ้านน็อกดาวน์หนึ่งหลังนะครับ มูลค่า สามแสน บาทนะครับ สามแสน บาทนะครับ นี่นะครับ อัปเดตบรรยากาศในพื้นที่ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ นี่นะครับ แมคโครกำลังขุดนะครับ ขุด เพื่อวางระบบน้ำเสียนะครับ นี่นะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ก็เข้าเยี่ยมชมได้นะครับ บ้านสวนวิวเขาสาริกานะครับ แปลง เอ ห้า ขนาดพื้นที่ สี่ร้อยห้าสิบสาม ตารางวานะครับ ราคาก็อยู่ที่ เก้าพันสามร้อย บาทต่อตารางวานะครับ ก็ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนเลยนะครับ แล้วก็แถมบ้านนอกดาวน์นะครับ หรือว่ารับเป็นส่วนลด สามแสน บาททันทีเลยนะครับ ด่วนๆนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ ตอนนี้นะครับ ว่างอยู่ สี่ แปลงนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ รีบติดต่อสอบถามด่วนๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ